เรื่องวิญญาณหลวงปู่ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีวัดป่าที่ชื่อวัดเขาร่ม เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านมาอย่างยาวนาน วัดนี้เต็มไปด้วยความสงบ ชาวบ้านมักจะไปทำบุญ ฟังธรรม ปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ หลวงปู่คำ เจ้าอาวาสผู้เคร่งครัดในศีลธรรม อยู่ประจำวัดมานานกว่า สามสิบ ปี ท่านมีศิษย์ลูกวัดมากมายที่นับถือบารมีและปฏิบัติตามคำสอนของท่าน แต่เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น หลวงปู่คำได้มรณภาพอย่างกระทันหันในกุฏิของท่าน หลังจากป่วยอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านต่างโศกเศร้าและเสียใจกับการจากไปของท่าน เพราะหลวงปู่เป็นที่เคารพรักของชุมชน การจัดงานศพนั้นเป็นไปอย่างเรียบง่ายและสมเกียรติ พระลูกวัดและชาวบ้านร่วมใจกันจัดการงานศพตามประเพณีหลังจากนั้นศพของหลวงปู่คำก็ถูกนำไปฌาปนกิจ แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น หลายวันหลังจากงานศพพระลูกวัดและชาวบ้านเริ่มสังเกตว่า มีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น มีเสียงคนเดินอยู่รอบกุฏิหลวงปู่ในยามดึก เงาร่างบางอย่างที่คล้ายกับหลวงปู่คำปรากฏในวัด พระสงฆ์ลูกวัดที่เคยเคารพหลวงปู่ก็เริ่มรู้สึกว่ามีบรรยากาศที่แปลกไป เหมือนมีความไม่สงบที่แผ่กระจายออกมา พระใบ พระลูกวัดหนุ่มผู้มีจิตใจเข้มแข็งและใฝ่เรียนรู้ธรรมะ ได้รับหน้าที่ดูแลกุฏิหลังเก่าของหลวงปู่ ท่านได้ยินข่าวลือจากชาวบ้านและพระรูปอื่นๆ ว่าเห็นหลวงปู่คำปรากฏตัวในรูปของวิญญาณพระใบจึงเริ่มสืบหาความจริงในคืนหนึ่ง โดยตั้งใจนั่งสมาธิและปฏิบัติธรรมอยู่หน้ากุฏิหลวงปู่ในยามค่ำคืนคืนนั้น หลังจากนั่งสมาธิอยู่เป็นเวลานาน พระใบรู้สึกได้ถึงการปรากฏตัวของบางสิ่ง บรรยากาศรอบๆเย็นเยียบเงียบสงัดกว่าที่เคยเป็น เงาร่างของหลวงปู่คำปรากฏต่อหน้าท่าน ร่างของท่านดูอ่อนแรงและเศร้าสลดข้าไม่อาจไปผุดไปเกิดได้เสียงของหลวงปู่คำดังขึ้นเบาๆ แต่หนักแน่นวิญญาณข้ายังคงอยู่ที่นี่ เพราะมีบาปที่ข้าต้องชดใช้ ข้าเคยทำผิดอย่างใหญ่หลวง และไม่สามารถปลดปล่อยตนเองจากความละอายใจได้พระใบฟังด้วยความสงสัย จึงได้ถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น หลวงปู่คำจึงเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจ ท่านได้มีความสัมพันธ์ต้องห้ามกับสีกาคนหนึ่งที่มาทำบุญและปรึกษาธรรมกับท่านบ่อยครั้งแม้จะรู้ว่าการกระทำนี้เป็นบาปใหญ่ต่อพระธรรมวินัย แต่ท่านก็ยังคงปล่อยให้ความต้องการทางโลกครอบงำใจ และพยายามเก็บความลับนี้ไว้กับตนเองตลอดชีวิตข้าไม่อาจหนีจากความรู้สึกผิดที่รบกวนจิตใจ ข้าพยายามปฏิบัติธรรมหนักขึ้นทุกวันหวังจะชดเชยความผิดพลาดแต่จิตใจของข้าไม่เคยสงบข้ายังคงถูกพันธนาการไว้ด้วยบาปนี้หลวงปู่คำพูดอย่างเศร้าสลดพระใบได้ฟังแล้วรู้สึกสงสารหลวงปู่คำท่านรู้ว่าบาปที่หลวงปู่ทำต้องการการปลดปล่อยจึงตั้งใจว่าจะหาทางช่วยเหลือหลวงปู่คำให้พ้นจากบ่วงกรรมวันรุ่งขึ้นพระใบเดินทางไปหาสีกาที่หลวงปู่กล่าวถึงเธอชื่อว่านางฟองผู้หญิงวัยกลางคนที่ยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในหมู่บ้านเมื่อได้ฟังเรื่องราวที่พระใบเล่านางฟองตกใจมากแต่ก็ยอมรับว่าตนเองมีความรู้สึกผิดเช่นกันเพราะเธอเองก็รู้ว่าการมีความสัมพันธ์กับหลวงปู่นั้นผิดธรรมและศีลธรรมเธอเก็บความรู้สึกผิดนี้มานานหลายปีโดยไม่พูดถึงเรื่องนี้กับใครพระใบแนะนำให้นางฟองทำพิธีขออโหสิกรรมแก่หลวงปู่คำเพื่อที่จะปลดปล่อยท่านจากความทุกข์ทรมานวิญญาณของหลวงปู่จึงจะได้ไปผุดไปเกิดตามกฎแห่งกรรมนางฟองยอมรับที่จะทำพิธีหลังจากพิธีอุทิศส่วนกุศลและขออโหสิกรรมเสร็จสิ้นลงในคืนนั้นพระใบก็ได้นั่งสมาธิอีกครั้งหน้ากุฏิของหลวงปู่คราวนี้วิญญาณของหลวงปู่คำปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ร่างของท่านกลับสงบลงใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยความโล่งใจหลวงปู่คำกล่าวขอบคุณพระใบที่ช่วยนำทางท่านให้พ้นจากบ่วงกรรมขอบใจท่านมากพระใบข้าได้ปลดปล่อยตัวเองจากบาปแล้วและข้าก็พร้อมจะไปผุดไปเกิดข้าหวังว่าท่านจะนำพาวัดและชาวบ้านไปในทางที่ดีต่อไปหลังจากนั้นวิญญาณของหลวงปู่คำก็หายลับไปทิ้งไว้เพียงความสงบสุขในวัดอีกครั้งพระใบมองไปยังท้องฟ้าด้วยความสงบใจเขารู้สึกถึงพลังของธรรมะที่ช่วยให้วิญญาณที่เคยถูกทรมานได้รับการปลดปล่อยวัดเขาร่มจึงกลับมาสงบสุขอีกครั้งชาวบ้านต่างพากันมาเยี่ยมเยือนวัดและทำบุญกันอย่างต่อเนื่องในที่สุดหลวงปู่คำก็ได้ไปสู่สุคติวิญญาณของท่านได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานที่ตนเองสร้างขึ้น
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube คนสำคัญเพื่อรับข่าวสารและบันเทิงจากช่องทันท่วงทีนะคะขอบพระคุณมากเจอกันใหม่นะคะ